จุดนี้แหละครับ เหตุเนี่ยเกิดเมื่อเช้ามืดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจเมืองสระแก้วก็ได้รับแจ้งนะครับจากชาวบ้านว่ามีเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าอยู่ในพื้นที่ตำบลสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้ว หลังจากรับแจ้งครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยครับก็นำรถดับเพลิงเข้าไปดับเพลิง จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณลานเก็บอะไหล่ประเภทบังโคลนของรถยนต์มือสอง แล้วก็กล่องพลาสติกของร้านที่มีชื่อว่านุกูลตู้แช่ครับ ตั้งอยู่ริมถนนสายสระแก้วเขาหินซ้อน ซึ่งจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.ในพื้นที่ตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ไฟเนี่ยลุกไหม้อยู่นานประมาณ30นาทีนะครับแล้วก็ส่งผลให้ควันสีดำเนี่ยขึ้นไปสูงเนี่ยถึง200เมตรนะครับทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็โชคดีครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ ใช้เวลาอยู่ประมาณ5ชั่วโมงครับถึงสามารถควบคุมไฟไว้ได้ เบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าของร้านนุกูลตู้แช่ซึ่งเป็นร้านที่เกิดเหตุไฟไหม้จุดนี้นะครับก็ทราบว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่เก็บอะไหล่รถยนต์ประเภทที่ทำด้วยพลาสติก แล้วก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆของตู้เย็นแล้วก็ตู้แช่ซึ่งก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยโดยที่ไม่มีลูกจ้างหรือใครอาศัยอยู่แต่มีปั๊มน้ำอยู่1ปั๊มเพื่อที่ใช้สูบน้ำมาใช้ภายในพื้นที่ซึ่งการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้คาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากปั๊มน้ำตัวนั้นแหละครับ เนื่องจากได้ติดตั้งปั๊มน้ำตัวนี้มานานหลายปีเบื้องต้นก็ประเมินมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทส่วนสาเหตุที่แท้จริงครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่อีกครั้งครับ